สวัสดีค่ะ ดิฉันเบญจวรรณ จากคุระเกะแมงกะพรุนฟรีซดรายรสซอสน้ำมันงาค่ะ ดิฉันมีประสบการณ์ในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับแมงกะพรุนมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีการส่งออกแมงกะพรุนเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย เราส่งไปให้ยังประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน การที่เรานำแมงกะพรุนดองเกลือมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จะค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากมีรสชาติที่เค็มเราจึงจำเป็นจะต้องทำการล้างก่อนนำมาแปรรูป จึงทำให้ผลิตภัณฑ์แมงกะพรุนในท้องตลาดยังมีไม่มากนักค่ะ ทางทีมงานของเราจึงเล็งเห็นปัญหาและต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์แมงกะพรุนให้มีความหลากหลายมากขึ้น และด้วยคุณประโยชน์ของแมงกะพรุนที่มีปริมาณโปรตีนสูง ส่วนใหญ่เป็นปริมาณโปรตีนคอลลาเจน เราจึงได้นำเทคโนโลยีการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็ง หรือ freeze dryer เข้ามาใช้ ร่วมกับการใช้อินูลิน เพื่อป้องกันการเสียสภาพของโปรตีนในระหว่างกระบวนการผลิตภัณฑ์ที่ได้จึงมีความกรอบไม่แข็งเหนียวค่ะ ทุกคนคงอยากเห็นแล้วสิคะว่ากระบวนการผลิตของเราเป็นอย่างไร งั้นเรามาดูกระบวนการผลิตกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีแมงกะพรุนนะคะ ที่ผ่านการล้าง ผสมกับอินูลิน และก็ผงปรุงรส น้ำมันงา ลำดับแรกเราจะต้องทำการแช่เยือกแข็งของแมงกะพรุนผสมกับอินูลิน แล้วเราก็จะนำเข้าเครื่อง freeze dry เพื่อทำการอบแห้ง หลังจากการอบแห้งแล้วเราจะนำแมงกะพรุน freeze dry มาผสมกับน้ำมันงาและผงปรุงรส แล้วเราก็จะทำการบรรจุแมงกะพรุน freeze dry รสซอสน้ำมันงาลงในบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เราพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราได้มีการจดอนุสิทธิบัตร มีการขออย.และตรวจสอบคุณค่าทางโภชนาการ ตรวจสอบคุณภาพทางเชื้อจุลินทรีย์ วิเคราะห์อายุการเก็บรักษา ซึ่งผลิตภัณฑ์แมงกะพรุน freeze dry รสซอสน้ำมันงาของเรามีอายุการเก็บรักษานานมากกว่า หนึ่ง ปีค่ะ ผลิตภัณฑ์แมงกะพรุน freeze dry รสซอสน้ำมันงาของเราเป็น Healthy Marine Collagen ค่ะ ที่อุดมไปด้วยคอลลาเจน มีอินูลินเป็น พรีไบโอติกไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์มีแคลอรี่แค่ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ไขมันต่ำ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Low จี ไอ Index นอกจากนี้เรายังไม่มีส่วนผสมของผงชูรสและกลูเตน จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการโปรตีนและไม่อยากทานคาร์โบไฮเดรตค่ะ สุดท้ายเราขอฝากผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ